หมอสองนพรัตน์นายแพทย์ชื่อดังอดีตคนรัก หญิงแย้นนทพร หายตัวปริศนาขาดจากการติดต่อนานร่วมเดือนหลังไปเที่ยวอัฟกานิสถานคนเดียว ซึ่งสิ่งสุดท้ายที่มีการเคลื่อนไหวคือในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา หมอสองได้มีการโพสต์คลิปในอินสตาแกรมซึ่งเป็นคลิปที่เผยให้เห็นว่าเจ้าตัวนั้นได้ขึ้นเครื่องบินออกจากประเทศอัฟกานิสถานแล้วก่อนจะหายตัวไป โดยระบุแคปชั่นว่าหาชมได้ยากมากสนามบินคาบูลที่เป็นข่าวดังไปทั่วโลกเมื่อปีที่แล้ว และมุมสูงของกรุงคาบูลจากเครื่องบินกันครับ ประเทศอัฟกานิสถาน ผมบินออกจากอัฟกานิสถานแล้วครับ ซึ่งหมอสองนั้นตามปกติแล้วจะมีการลงคลิปใน YouTube ของตัวเองที่มักจะมีการเล่าประสบการณ์การท่องเที่ยวก็ได้เงียบหายไป ถึงตอนนี้แม้แต่ follower เองก็ยังเข้าไปถามว่าเจ้าตัวนั้นหายตัวไปไหนกันแน่ รวมไปถึงอดีตภรรยาอย่างหญิงแย้ด้วยก็ยังได้มีการโพสต์เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น โดยระบุว่าคือแย้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆค่ะ แต่คุณหมอนพรัตน์ขาดการติดต่อไปตั้งแต่ช่วงวันที่ สาม ตุลาคม ซึ่งเป็นช่วงที่คุณหมอไปเที่ยวต่างประเทศคนเดียวแถวแอฟริกา โดยใช้บริการไกด์ท้องถิ่นไม่ได้ไปกับทัวร์ ซึ่งแย้ไม่ทราบรายละเอียดการเดินทางของคุณหมอเลยค่ะ หากใครพอที่จะรู้เรื่องการตามหาคนในแถวแอฟริกา อยากให้ช่วยกันตามหาหรือช่วยติดต่อกลับมาทางญาติพี่น้องคุณแม่ของคุณหมอ หรือติดต่อทางแย้หรือทางคลินิกคุณหมอก็ได้ค่ะ น่าเป็นห่วงมากๆ ซึ่งก่อนที่ต่อมานะคะเจ้าตัวจะลบโพสต์ดังกล่าวทิ้งไป ท่านผู้ชมคะอย่างที่ทราบกันดีค่ะว่าประเทศดังกล่าวที่หมอสองไปนั้นค่อนข้างที่จะอันตราย จึงทำให้หลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้ เพราะว่าตามรายงานข่าวเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานั้น ถึงสถานการณ์ตึงเครียดในบูกินาฟาโซประเทศแถบแอฟริกาตะวันตก ว่ามีกลุ่มนายทหารได้ทำการปฏิวัติยึดอำนาจจากพันโทพอล อองรีดามีบา ประธานาธิบดีบูกินาฟาโซที่มาจากการก่อรัฐประหารยึดอำนาจรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งในเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งล่าสุดค่ะก็มีกระแสออกมาว่าเจอตัวของคุณหมอแล้วโดยชาวเน็ตหลายคนได้มีการคอมเมนต์อัปเดตว่าคนใกล้ชิดของคุณหมอนั้นแจ้งว่าคุณหมอปลอดภัยแล้วเพิ่งติดต่อได้วันนี้น่าจะรอกลับมาส่วนเนื้อเรื่องนั้นจะเป็นยังไงต้องรอสรุปอีกทีคงเสี่ยงชีวิตน่าดู ซึ่งล่าสุดค่ะท่านผู้ชมทางด้านคนใกล้ชิดของคุณหมอนะคะก็ได้มีการอัปเดตเรื่องราวผ่านทางเพจหมอสองท่องโลกแล้วนะคะว่าตอนนี้ได้พบคุณหมอแล้วนะคะแล้วคุณหมอก็ปลอดภัยแล้วได้มีการติดต่อมาหาครอบครัวค่ะแล้วก็กำลังเตรียมตัวจะกลับประเทศไทยแล้วขอบคุณทุกๆคนมากๆที่เป็นห่วงและส่งกำลังใจกันเข้ามาและทิ้งท้ายว่าแอดมินเพจหมอสองค่ะก็เรียกได้ว่าทำเอาตกอกตกใจกันเลยทีเดียวค่ะยังไงก็ขอให้คุณหมอเดินทางกลับประเทศไทยอย่างปลอดภัยด้วยค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ